ตะวันสาแสงแรงกล้าปลุกชีวิตชีวาวันใหม่ วันใหม่ เป็นสัญญาณ จากฟากฟ้าไกลว่า ชีวิตต้องดำรงไปตามวิธี แสงสาดส่องใจให้ไฟในใจตน ปลุกเร้าวิธีของคนให้เริ่มต้นใหม่ ดังเส้นเลือดแห่งชีวิตชีพจรไหลวนไป เสกสร้างดังคนมีไฟในใจตน แสงสว่างจากฟ้าสาดส่องไฟในใจ
บันทึกจากคลื่นจิต เรื่องเล่าของเหล่าชาวดาว ชาวโอไรออน จากพระผู้สร้าง โอไรออนไม่ใช่เพียงดวงดาวแห่งนักรบ แต่คือดินแดน ที่แสงและเงาเคยเดินเคียงกัน และเป็นบทเรียนสำคัญของจักรวาล ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่หากไร้หัวใจ ย่อมพาไปสู่การแตกแยก บันทึกแห่งชาวดาว ชาวโอไรออน ชาวโอไรออน ผู้ครองพลังจิตและบทเรียนแห่งแสงและเงา ถิ่นกำเนิดของเขาและพลังหลักของโอไรออน โอไรออนเป็นกลุ่มดาวที่มีอารยธรรมเก่าแก่มาก ชาวโอไรออนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิตขั้นสูง เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วยความคิด การควบคุมสนามพลัง สนามแรงโน้มถ่วง และคลื่นจิตหมู่ พวกเขาเข้าใจโครงสร้างของจิตสำนึก ของจักรวาลอย่างลึกซึ้ง รู้วิธีเชื่อมจิตกับวัตถุ เวลาและมิติ แต่สิ่งที่โอไรออนพลาด คือการให้ปัญญาอยู่เหนือหัวใจ 2. รูปลักษณะของชาวโอไรออน โดยทั่วไปแล้ว ชาวโอไรออนมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์มาก รูปร่างสูงเพรียว แข็งแรง โครงสร้างร่างกายแน่น คล้ายนักรบ ผิวออกโทนขาวอมเทา น้ำตาลอ่อนหรืออมทอง ดวงตาคม ลึก สื่อพลังอำนาจ มักเป็นสีเข้ม เทา หรือน้ำเงินเข้ม สีผมของเขาเข้ม น้ำตาลเทาหรือดำ พลังที่แผ่ออกมาจะรู้สึก นิ่ง แข็ง แหลม และกดดัน ต่างจากพลีเดียนหรือซีเรียสที่อ่อนโยนกว่า โครงสร้างสังคมของชาวโอไรออน โอไรออนมีสังคมแบบลำดับชั้นชัดเจน แบ่งเป็น3กลุ่มหลัก 1. ชนชั้นผู้นำนักวางกลยุทธ์ ใช้พลังจิตควบคุมระบบและการตัดสินใจ 2. นักรบโอไรออน ปกป้องอาณาเขต ทำสงคราม ปฏิบัติการข้ามดวงดาว 3. นักวิทยาศาสตร์จิต วิจัยพลังงาน เทคโนโลยีจิต และทดลองมิติ ชีวิตของพวกเขามีระเบียบสูงมาก แต่ขาดพื้นที่ของความรู้สึก ชีวิตประจำวันของชาวโอไรออน ช่วงเช้า เขาจะฝึกสมาธิควบคุมจิต ปรับคลื่นจิตให้สอดคล้องกับศูนย์กลางของดวงดาว ตรวจสอบสนามพลังงานส่วนตัว ช่วงบ่าย เขาจะทำงานด้านเทคโนโลยี วิจัย ทดลอง หรือฝึกยุทธวิธี ประชุมผ่านจิต ช่วงเย็น พลังงานรวมหมู่ เขาจะฝึกพลังงานรวม ซ้อมการควบคุมสนามพลังขนาดใหญ่ ไม่มีสังสรรค์ทางอารมณ์แบบดาวแสงอื่น โอไรออนคือดาวที่คิดมาก รู้มาก แต่รู้สึกน้อย 5. จุดแตกหักของโอไรออน เมื่อพลังจิตและเทคโนโลยีเติบโตสูง โอไรออนเริ่มเชื่อว่า พลังคือคำตอบของทุกสิ่ง เขาจึงเกิดการแย่งชิงอำนาจ ใช้พลังควบคุมดวงดาวอื่น แทรกแซงวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์อื่น สิ่งนี้นำไปสู่สงครามโอไรออน ซึ่งเป็นต้นเหตุของความไม่สมดุลในหลายระบบดาว รวมถึงเรื่องราวที่โยงมาถึงดาวโลก 6. บทเรียนของโอไรออน หัวใจของบทนี้เลย โอไรออนสอนจักรวาลว่า ปัญญาหากไร้ซึ่งเมตตากลายเป็นอาวุธ พลังหากไม่ประสานหัวใจ กลายเป็นเงา การพัฒนาโดยไม่มีความรักนำไปสู่การล่มสลาย นี่คือเหตุผลที่เพลเรียน ซิเรียส และอัคทูรัสเลือกพลังแห่งหัวใจเป็นแกนหลักแทน ชาวโอไรออนไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือบทเรียนราคาแพงของจักรวาล และดวงวิญญาณจำนวนมากที่เคยผ่านโอไรออนได้กลับมาเกิดบนโลก เพื่อแก้ไขสมดุลระหว่างแสงและเงา ด้วยหัวใจที่ตื่นรู้ เจ้าถามแม่ว่าโอไรออนกับไลลา นี้เหมือนกันไหม ไม่เลยละลูก โอไรออนกับไลลาเป็นคนละชาวดาว คนละเผ่าพันธุ์ และพลังงานต่างกันชัดเจนมาก แต่คนที่มักสับสน เพราะเรื่องราวสงครามโบราณของจักรวาล มันเชื่อมโยงกัน แม่จะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ชาวโอไรออนไม่ใช่เผ่าแมว ไลลาเป็นต้นกำเนิดของเผ่า คล้ายแมวสิงโต ชาวโอไรออนนั้นรูปลักษณะเหมือนมนุษย์ พลังของเขาเด่น พลังจิต การควบคุมเทคโนโลยีจิต บุคลิกพลังงานแข็งนิ่ง คมมีอำนาจ บทบาทในประวัติศาสตร์จักรวาล พวกเขาชาวโอไรออนนั้นเป็นนักรบ เป็นผู้วางกลยุทธ์ ผู้แทรกแซงดวงดาวอื่นในบางยุค โอไรออนไม่มีลักษณะเหมือนสัตว์ และไม่ใช่ต้นกำเนิดเผ่าแมว ชาวไลลา เผ่าแมวหรือสิงโตแห่งแสง พวกเขานั้นมีรูปลักษณะคล้ายแมว หรือสิงโต หรือเสือ แมวป่าศักดิ์สิทธิ์ พวกเขายืนสองขาแบบมนุษย์ ดวงตาของเขาใหญ่ ลึก มีพลังหัวใจแรงมาก พลังเด่นคือพลังหัวใจ ความกล้าหาญ การปกป้อง พวกเขามีสัญชาตญาณสูงมาก บทบาทสำคัญของพวกเขา ถือว่าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดของมนุษย์ เป็นเผ่าที่รักอิสระ ไม่ชอบการควบคุม ความเชื่อมโยงระหว่างโอไรออนและไลลานั้น ตรงนี้แหละที่คนสับสนบ่อย ไลลาเคยเป็นอารยธรรมที่สงบ งดงาม ต่อมาถูกกลุ่มอำนาจจากโอไรออนรุกราน เกิดสงครามใหญ่ ชาวไลลาจำนวนมาก กระจายไปยังเพลเดียน เวกา ซีเรียส และบางส่วนมาถึงโลก นี่คือเหตุผลที่พลังนักรบ พลังแมวศักดิ์สิทธิ์ พลังปกป้องความรัก ยังฝังอยู่ในมนุษย์จำนวนมากในปัจจุบัน แม้จะเปรียบเทียบให้เจ้าเห็นชัดเจน เผ่าพันธุ์ มนุษย์ต่างดาวคล้ายมนุษย์ก็คือชาวโอไรออน ส่วนไลลานั้น รูปลักษณะเหมือนมนุษย์แมวหรือสิงโต เขามีพลังหลัก ชาวโอไรออนนั้นมีพลังจิตและอำนาจ ส่วนไลลานั้นเด่นชัดในหัวใจและสัญชาตญาณ บุคลิกของโอไรออน ควบคุมวางแผน ส่วนไลลานั้น อิสระและกล้าหาญ โอไรออนเคยผ่านสงคราม เทคโนโลยี ไลลานั้นผ่านสายเลือดและจิตวิญญาณ ข้อสังเกตเล็กๆที่แม่ให้ไว้สำหรับเจ้า ถ้าลูกรักแมวมากเป็นพิเศษ รู้สึกผูกพันกับสิงโต เสือแมวป่า ไม่ชอบการถูกควบคุม มีหัวใจนักปกป้อง แต่ไม่ชอบอำนาจ มักมีพลังไลลาอยู่ในคลื่นวิญญาณ เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าไลลา และโอไรออนนั้นแตกต่างกันอย่างนี้ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางสายจิตวิญญาณด้วยความผาสุก แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าของชาวดาวจากพระผู้สร้างในคลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกท่านเมตตาค่ะ
จบแผ่นฟ้าเสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงตัว เกิดกายเสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดินจนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลาฟ้าชะตารวมผสานสายใยรักพระบุตรแห่งพระเจ้าลองรับรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อยล้านพันดาวเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวผสานน้ำใจจะเกิดที่ไหนเราล้วนพี่น้องกัน รักเมตตาอภัยถนอมน้ำใจกันจูงมือข้ามคืนวันพันใจคืนค่า เดิม จบแผ่นฟ้าเสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน